สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดูข่าวการเมืองออนไลน์ ฝากทุกท่านกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปข่าวสารใหม่ๆไว้ด้วยนะครับความคืบหน้าล่าสุดธรรมนัสยืนยันโหวตแคนดิเดตนายกพรรคเศรษฐกิจไทย ที่ชุมชนบริเวณโดมแฟลต 16 การเคหะท่าเรือคลองเตย ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าสสจังหวัดพะเยาพรรคเศรษฐกิจใหม่ให้สัมภาษณ์ถึงโควต้ารัฐมนตรีของพรรคในการปรับคณะรัฐมนตรีจะต้องได้หรือไม่ว่าเราไม่เอา ตำแหน่งอะไรทั้งนั้น ไม่ได้ใส่ใจในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่ในคณะชุดนี้ ผู้สื่อข่าวถามว่ามีโอกาสจะรับตำแหน่งในครม.ชุดหน้าหรือไม่ร้อยเอกธรรมนัสกล่าวว่าการเลือกตั้งครั้งหน้าค่อยว่ากันแต่ในรัฐบาลชุดนี้ไม่ เมื่อถามว่าถ้ารัฐบาลต่อไปยังเป็นพลเอกประยุทธ จะพิจารณาหรือไม่ ร้อยเอกธรรมนัสกล่าวว่าพรรคผมก็ต้องเสนอคนของผมเป็นนายกสิครับพรรคเศรษฐกิจไทยก็ต้องเสนอพรรคเศรษฐกิจไทยจะเป็นใครเดี๋ยวค่อยดูกันอีกที ความคืบหน้าล่าสุดเพื่อไทยอัดบิ๊กตู่โกหกรายวันไม่ดูแลคนทำงานหนักใช้การเมืองนำโควิดนายแพทย์สุรวิทย์คนสมบูรณ์สสชัยภูมิพรรคเพื่อไทยกล่าวว่าจากกรณีโควิด -19 สายพันธุ์โอมิครอนที่กำลังระบาดในไทยมีความรุนแรงมากขึ้นส่วนหนึ่งมาจากการสื่อสารที่ผิดพลาดของทางรัฐบาลที่ประกาศว่าโควิดสายพันธุ์โอมิครอนไม่อันตราย ส่งผลให้ประชาชนบางส่วนคลายความกังวลจนเป็นผลให้เชื้อแพร่กระจายอย่างรวดเร็ว ในแต่ละวันนั้นประชาชนติดโควิดสูงถึง 20,000 ถึง 30,000 คนและจำนวนผู้เสียชีวิตจากโควิดถือว่ายังสูงรัฐบาลกลับไม่ให้ความสำคัญ หลายครอบครัวแตกสลาย ลูกกำพร้าพ่อแม่ เกิดขึ้นทุกวันเพราะรัฐบาลยังไม่มีความชัดเจนว่าจะมีนโยบายอะไรมาช่วยสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนได้ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมออกนโยบายที่ ไม่อยู่กับร่องกับรอยสร้างความสับสนให้กับ ประชาชนและผู้ประกอบการ ส่งผลกระทบต่อแผนงานทางธุรกิจของภาคธุรกิจอย่างมาก ที่ผ่านมาพลเอกประยุทธ์ ประกาศพร้อมสนับสนุนบุคลากรทางการแพทย์เตรียมมอบเงินค่าเสี่ยงภัยให้กับพยาบาลเจ้าหน้าที่และบุคลากรสาธารณสุขแต่ถึงวันนี้นานกว่า 2 ปีหลายพื้นที่ไม่ได้รับเบี้ยเสี่ยงภัยทั้งที่ทำงานในพื้นที่เสี่ยงพลเอกประยุทธ์โกหกรายวันเชื่อถือไม่ได้ ส่วนพื้นที่ที่ได้จะเป็นพื้นที่ที่มีสสรัฐบาลเป็นหลัก รัฐไม่ควรทำการเมืองนำโควิด เพราะบุคลากรทางการแพทย์ทำงานหนักและใกล้ชิดประชาชน รัฐบาลไม่ควรดีแต่พูด แต่ไม่ทำ เพราะทำลายขวัญกำลังใจคนทำงานอย่างร้ายแรงที่สุด นายแพทย์สุรวิทย์กล่าว ความคืบหน้าล่าสุด นิกรยืนยันคิดได้แต่ทางการเมืองทำไม่ได้ หากจะคว่ำกฎหมายลูกและถอยไปแก้รัฐธรรมนูญ นายนิกรจำนง สสบัญชีรายชื่อ พรรคชาติไทยพัฒนา ในฐานะคณะกรรมการกมธ.วิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสส และร่างพรบว่าด้วยพรรคการเมือง ให้สัมภาษณ์ถึงการจะแก้ไขกฎหมายลูกเรื่องใดบ้าง ว่าตนเป็นคณะทำงานที่ยกร่างกฎหมายลูกพรบว่าด้วยการเลือกตั้ง คงไม่มีนัยยะอะไร เอาตามร่างของคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ที่ยื่นโดยคณะรัฐมนตรีเป็นหลัก ดังนั้นเอาร่างกกต.เป็นหลัก ไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรเพราะหลักการคือบัตร2ใบ แต่ละเบอร์ ส่วนเรื่องการนับคะแนนคือนำมารวมแล้วหารด้วย100 เป็นคะแนนกลาง และคิดว่าก็คงเป็นแบบนี้ไม่สามารถเป็นแบบอื่นได้ จึงคิดว่าพรบว่าด้วยการเลือกตั้งไม่มีการเพิ่มเติมอะไร นายนิกรกล่าวว่าส่วนพรบว่าด้วยพรรคการเมืองเอาร่างของพรรคร่วมรัฐบาลเป็นหลัก ซึ่งตัวหลักสำคัญคือเรื่อง primary vote กับตัวแทนเขต แล้วจากที่ได้ฟังจากการประชุมที่ผ่านมาก็คิดว่า ตัวแทนที่ประจำจังหวัดมีแห่งเดียวตามร่างของพรรคร่วมรัฐบาลที่ให้บุคคลเพียงคนเดียวทำการแทนได้ เห็นว่าไม่น่าจะเหมาะเพราะไม่สามารถดูแลได้ทั้งจังหวัด ซึ่งตนเห็นด้วยกับการอภิปรายของสวและพรรคฝ่ายค้านว่าร่างของพรรคร่วมรัฐบาลเป็นคนเดียวสามารถทำการแทนให้ทั้งจังหวัดนั้นน้อยไป จึงต้องไปแก้ในชั้นของกรรมาธิการว่าให้เป็นคณะบุคคลอาจจะ5คน แต่ไม่ถึงขั้นให้เป็นสาขาที่ต้องมีสมาชิก500คน ผู้สื่อข่าวถามว่าคิดว่าความเป็นไปได้ที่จะมีการคว่ำกฎหมายลูกและถอยกลับไปแก้รัฐธรรมนูญหรือไม่ นายนิกรกล่าวว่าไม่น่าจะทำได้ แต่เป็นเรื่องที่สามารถคิดได้ที่สำคัญคือทางการเมืองทำไม่ได้ เพราะเราจะบอกกับประชาชนว่าอย่างไร หากกลับไปกลับมา และถ้าเกิดไปแก้รัฐธรรมนูญ เวลาสภาที่เหลืออยู่ไม่เพียงพอแน่ และหากจะมีการคว่ำจริง พรรคการเมืองจะให้คว่ำหรือ ซึ่งคำถามคือใครจะเป็นคนยกร่างเสนอแก้รัฐธรรมนูญ หากฝ่ายค้านยกร่างที่เสนอมาโดยประชาชน ฝ่ายค้านอาจจะยิ่งวุ่นวาย นั่นหมายความว่าโดยกฎหมายทำได้ แต่โดยการเมืองและเวลาที่เหลืออยู่นั้นทำไม่ได้ ความคืบหน้าล่าสุด นิพิฏฐ์ชี้ศึกราเมศจุรินทร์เหมือนเสือพ่อลูกกัดกันไม่หางขาดอีกฝ่ายก็คอขาด นายนิพิฏฐ์อินทรสมบัติอดีตสสจังหวัดพัทลุงสมาชิกพรรคสร้างอนาคตไทยได้โพสต์ข้อเขียนเรื่องเสือสองตัวในถ้ำเดียวกันเผยแพร่ผ่านทาง Facebook ส่วนตัวถึงกรณีที่นายราเมศรัตนชเวงโฆษกพรรคประชาธิปัตย์ออกมาประกาศขอลดบทบาททางด้านกฎหมายของพรรค โดยจะช่วยเฉพาะที่ได้รับคำสั่งจากนายเฉลิมชัยศรีอ่อนเลขาธิการพรรคเพียงเท่านั้นโดยระบุว่า ราเมศรัตนชเวงโฆษกพรรคประชาธิปัตย์ก็นับเนื่องได้ว่าเป็นลูกศิษย์ทางกฎหมายของผมคนหนึ่งไม่ว่าจะอยู่ในสถานะไหนก็นับถือกันไม่เปลี่ยนแปลง แต่ฟังลูกศิษย์คนนี้แถลงข่าวและพูดถึงคุณจุรินทร์ที่เป็นหัวหน้าพรรคของเขาแล้วผมก็เห็นใจราเมศบอกทำนองว่า เขาขึ้นกับเลขาธิการพรรคไม่ขึ้นกับจุรินทร์ที่เป็นหัวหน้าพรรค ในฐานะอาจารย์ก็ได้แต่คิดไปว่าราเมศกับจุรินทร์เหมือนเสือสองตัวที่อยู่ถ้ำเดียวกันตัวหนึ่งเป็นลูกเสืออีกตัวหนึ่งเป็นพ่อเสือ เรื่องนี้มีสองทาง เท่านั้นคือลูกเสือกัดพ่อเสือจนหางขาดหรือพ่อเสือกัดลูกเสือจนคอขาด อีก 2-3 เดือนเราอาจจะได้เห็นพ่อเสือขี้เหร่หรือเราอาจจะได้เห็นกลิ่นซากลูกเสือ ในฐานะที่เคยอยู่ในถ้ำนี้มาก่อนผมพอจะดูออก ความคืบหน้าล่าสุดพรรคเล็กไล่นายกยุบสภาหากสองกฎหมายเลือกตั้งถูกคว่ำ 24 กุมภาพันธ์ในการประชุมร่วมของรัฐสภาที่มีนายชวนหลีกภัยประธานรัฐสภาทำหน้าที่เป็นประธานในที่ประชุมเพื่อพิจารณาร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญจำนวน 10 ฉบับแบ่งเป็นร่างพรบว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จำนวน 4 ฉบับประกอบด้วยร่างที่เสนอโดยคณะรัฐมนตรี 1 ฉบับร่างที่เสนอโดยนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทยและคณะ 1 ฉบับร่างที่เสนอโดยนายวิเชียรชวลิตสสบัญชีรายชื่อพรรคพลังประชารัฐและพรรคร่วมรัฐบาล 1 ฉบับ และร่างที่เสนอโดยนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลและคณะ 1 ฉบับร่างพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมือง จำนวนอีก 6 ฉบับ ประกอบด้วยร่างที่เสนอโดยครม.1 ฉบับ ร่างที่เสนอโดยนายแพทย์ชลน่าน และคณะ1ฉบับ ร่างที่เสนอโดย พันตำรวจเอกทวีสอดส่อง สสบัญชีรายชื่อ เลขาธิการพรรคประชาชาติและคณะ1ฉบับ ร่างที่เสนอโดย พรรคร่วมรัฐบาล1ฉบับ ร่างที่เสนอโดยพิธาริมเจริญรัตน์และคณะ1ฉบับ และร่างที่เสนอโดยนายอนันต์ผลอำนวย สสกำแพงเพชร พรรคพลังประชารัฐ ต่อมาเวลา 12:45 น.นายสุรทินพิจารณ์ สสบัญชีรายชื่อหัวหน้าพรรคประชาธิปไตยใหม่ อภิปรายว่าสนับสนุนทุกร่างในวาระที่ 1 ในการแก้บัตรเลือกตั้ง2ใบ แต่อยากขอแก้เรื่องการเลือกตั้งขั้นต้นคือการทำ primary vote โดยให้มี primary vote 1 ที่สามารถทำได้ ทั้งจังหวัดและขอสนับสนุนบัตรเลือกตั้งแบบพรรคเดียวเบอร์เดียว แต่บัตร2ใบ เพราะสะดวกกับประชาชนในการไปลงคะแนนรวมถึงการใช้งบประมาณ อีกประเด็นคือเรื่องของค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งแต่ละเขต ควรเพิ่มขึ้นจาก 1.5 ล้านบาท เพราะตอนนี้ราคาน้ำมันเพิ่มขึ้นไปมาก จึงขอให้ค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งเป็นไปตามสถานการณ์ปัจจุบัน ส่วนที่มีข่าวว่าจะมีการคว่ำร่างให้กลับไปใช้บัตรเลือกตั้งใบเดียวนั้น ตนอยากให้ผ่านร่างนี้ อย่ากลับไปใช้บัตรใบเดียวเลย เพราะทำให้มีปัญหามาก ดังนั้น ถ้าจะมีการโค่นหรือล้มไม่ให้ร่างพรบทั้งสองฉบับผ่าน ตนขอให้นายกยุบสภาคืนอำนาจให้กับประชาชนไปเลย เพราะเรื่องนี้เป็นการแก้ไขตามระบอบประชาธิปไตย และการยุบสภาก็เป็นไปตามระบอบประชาธิปไตย